ทางด้านของกทมค่ะ กรุงเทพมหานครเผยผลการตรวจสอบดินน้ำอากาศโรงงานย่านบางซื่อนะคะพบปริมาณแคดเมียมสูงเกินเกณฑ์เฉพาะตัวอย่างดินในโรงงาน แต่ดินนอกโรงงานแหล่งน้ำและอากาศไม่พบการปนเปื้อนค่ะ ทางด้านของนายเอกวรัญญูอมรปานโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางกรมควบคุมมลพิษค่ะหรือว่าคพ.ร่วมกับสำนักอนามัยกทมได้เข้าตรวจสอบกรณีตรวจพบกากแคดเมียมและสังกะสีซึ่งถูกเก็บไว้ในบริษัทนะคะที่ถนนประชาราษฎร์หนึ่งแขวงวงสว่างเขตบางซื่อโดยสรุปผลการตรวจสอบนะคะ หนึ่งเลยก็คือพบการกองกากตะกอนแคดเมียมและสังกะสีภายในอาคารโรงงานตามการประกาศของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบเก้า ถุงค่ะ คิดเป็นปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันนะซึ่งกากตะกอนดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถูกยึดไว้เป็นของกลางในการดำเนินคดีตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานนะคะ และสองค่ะสุ่มเก็บตัวอย่างกากของเสียจำนวนสามตัวอย่างดินในโรงงานจำนวนสองตัวอย่างและดินนอกโรงงานในเขตชุมชนห่างจากโรงงานค่ะช่วงระยะห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรและสี่ร้อยเมตรจำนวนเก้าตัวอย่างนะคะ และเมื่อตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แบบกระจายพลังงานค่ะก็พบนะว่ากากแร่เนี่ยมีปริมาณแคดเมียมสูงกว่าค่า ที ที แอล ซี ถือเป็นของเสียอันตรายค่ะ โดยดินในโรงงานนะพบการปนเปื้อนแคดเมียมสูงเกินเกณฑ์การปนเปื้อนในดิน ส่วนดินนอกโรงงานตรวจไม่พบการปนเปื้อนแคดเมียมค่ะ สามนะคะมีการตรวจวัดไอระเหยสารเคมีในบรรยากาศจำนวนสามจุด สามจุดนี้ก็คือบริเวณภายในโรงงานหน้าโรงงานและชุมชนห่างจากโรงงานสองร้อยห้าสิบเมตร ผลการตรวจไม่พบสารอันตรายในบรรยากาศนะคะ และสี่ค่ะเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งบริเวณลำรางภายในอาคารจำนวนสองจุดและเก็บตัวอย่างน้ำผิวดินบริเวณโดยรอบพื้นที่โรงงานจำนวนสามจุด ก็พบนะคะว่าคุณภาพน้ำเบื้องต้นทั้งสองพื้นที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ เนื่องจากบริเวณเก็บกากแคดเมียมเนี่ยไม่มีกิจกรรมที่ใช้น้ำในการประกอบกิจการและไม่พบการประกอบกิจการค่ะ ทั้งนี้นะคะการจัดการกับกากแคดเมียมที่พบทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จะเป็นผู้วางแผนและวางแนวทางรวมถึงมาตรการป้องกันความปลอดภัยในการขนย้ายตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางและจัดเตรียมพื้นที่ตลอดจนสภาพแวดล้อมค่ะให้มีความปลอดภัยทั้งก่อนและหลังขนย้ายด้วยนะคะ